สวัสดีครับ
พวกเราหนึ่งตัวหนึ่งวันนี้พวกเรามาอยู่ที่ MetroMall ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งานเปิดตัว MetroMall แห่งใหม่
วันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับเชิญมาเต้นเปิดงานที่นี่นะครับ
แกแขกรับเชิญในงานเต้นแรงมาก
แล้วนี่เรามาเต้นงานอะไรกันนะ
งานอะไร
กับงาน Feel Good Food อร่อย
จะบอกว่าของกินเยอะมากตามมาดูเลย
โดย MetroMall รวบรวมร้านดังไว้ที่นี่หมดเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
แล้วคือก๋วยเตี๋ยวเส้นคุกอันนี้อร่อยมาก
แต่ละอย่างนะอีสมาก
อันนี้อะไรอ่ะ
ใหญ่น้ำใหญ่ใหญ่ใหญ่ย้อย
เลิกงานก็แวะตัดผมที่นี่ได้นะ
ตัดเสร็จดูดีเป็นชั้นเลยอ่ะ เออ
สวยสวยสวยเลย
โอ้ทำเล็บก็มา
สินค้าไอทีก็มี
แวะซื้อของฝากแป๊บ
ฝากใครอ่ะแต่ในงานวันนี้
มีทั้งกิจกรรมมีทั้งเกมให้เล่นเยอะแยะไปหมด
แกเล่นอะไร วันนี้ได้จับคู่กับอินฟลูเอนเซอร์สายกินในการเล่นเกมด้วยนะซาลาเปาวราพรครับ มาเต้นเหรอ มาเอารางวัล
นี่เนี่ยไม่ได้แค่เต้นนะจ๊ะร้องเพลงด้วยจ้า
ทั้งหมดนี้อยู่ที่ไหนนะ
MetroMall เปิดแล้ววันนี้ที่ศูนย์ประชุม
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เดินทางก็แสนง่ายด้วย MRT
พบกับร้านค้าชั้นนำมากมาย
มา MetroMall กันเยอะๆนะครับ